สิวอุดตันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นรูขุมขนแล้วก็หน้าไม่ได้แบบว่าใสอย่างเงี้ยค่ะ
มีผดผื่นเม็ดเล็กๆเต็มหน้าเลยเนาะแล้วก็รูขุมขนค่อนข้างกว้างเนาะอ่าแล้วพอมาที่คลีโอดูแลแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ก็เพื่อนๆหลายคนเลยค่ะทักหนูว่าแบบหน้าหนูใสขึ้นมากอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยตัวหนูเองหนูก็ตกใจเพราะว่าแบบคนรอบข้างทักเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เหรอ โอ้ยดีใจจังเลยเนาะแล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะแบบหลายๆคนทักเลยว่าหน้าใสขึ้นไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากให้น้องเหมยฝากถึงเพื่อนๆคนที่มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด็กๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆหน่อยสิลูกว่าต้องยังไง
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าแนะนำคลีโอคลินิกเลยนะคะ เพราะว่านอกจากว่าผิวหน้าเราเนี่ยจะได้แบบใสแล้วนะคะ ก็คือพี่ๆทุกคนบริการดีมากแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยค่ะหนูก็แบบมีความสุขมากที่ได้มาใช้บริการที่นี่ค่ะ
อืม เลิศมากเลยแล้วก็มีคำถามมีอะไรสามารถปรึกษาทางแชทได้ตลอดเลยนะคะ มีเคล็ดลับความรู้ดีๆในช่องคลีโอเยอะมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ แล้วก็เจอกันที่คลีโอทั้ง สิบสอง สาขาเลยนะคะ บ๊ายบาย
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจครีโอริต้าระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ